นี่แหละค่ะทุกคน นมอูฐจากทะเลทรายค่ะทุกคน ก็รูปลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นกระป๋องประมาณนี้นะคะทุกคน ที่เราซื้อมาเป็นเอ่อสามร้อยยี่สิบกรัมนะคะ นี่ แล้วก็ฝาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ แล้วก็ ตรงข้างใต้นะคะ เขาจะเขียนวันผลิตไว้นะคะทุกคน ไม่ใช่วันหมดอายุนะทุกคน แล้วก็อายุเก็บรักษานะคะ ก็ได้ประมาณสิบแปดเดือนนะคะทุกคน เออ แต่เราคิดว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ถ้าว่าเรากินแบบบ่อยๆเนาะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเปิด เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังแป๊บนึงแล้วกันเนาะ ว่าเออ มันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างสำหรับนมอูฐนะ นมอูฐนะคะ มีโปรตีนวงเล็บเปปไทด์ <laughs> อ่านตามที่ร้านเขียนเลยนะ ที่มีลักษณะคล้ายกับอินซูลิน ช่วยควบคุมโรคเบาหวานโดยไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆแก้ท้องผูก แล้วก็ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วย โอ้ทุกคนแบบ แลดูดีอะไขมันทรานศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ ทุกคน อ่ากระปุกเป็นอย่างนี้นะ เปิดฝาออกมา นี่ ก็จะต้องเปิดแบบนี้ เหมือนผงรากบัว ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปผงรากบัวไปดูกันได้นะคะ นี่ โอ้ยทุกคน หอม เฮ้ย เฮ้ยทุกคนหอม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เป็นผงแบบนี้เลยทุกคน โอ้ยทุกคนมันมันเยอะอยู่นะ หอมหอมแบบ หอมหอมก็หอมนมอ่ะ เหมือนเหมือนนมผงนี่แหละทุกคน ชิมแบบดิบๆก่อนนิดนึงได้ไหมอ่ะ ได้ได้แหละได้แหละ นี่นะทุกคน ชิมแบบดิบๆนิดนึง อืม อร่อยอ่ะ มันมีความเหมือนนมนม นมผงที่เราเคยกินนั่นแหละ เออ แล้วก็มีความมันๆ เฮ้ยแต่อร่อยนะ